สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมากินตำหมี่ใส่กับ กุ้งนั่นเอง ตอนนี้เมียเฮ็ดให้กิน เพราะว่าต่อไปอาจสิเมียสิบ่ได้เฮ็ดให้กินดอก เพราะว่าเมียถือผ้าอยู่ เดี๋ยวก็ผัวเฮ็ดเองดอกบัดนี้ มามา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพอดีกำลังหิว ทานผักก็บ่มีหรอก แต่หมักแตงสองสามหน่วยนี่ล่ะ มามากินนำกันเด้อ อ่ะหาสิลงมือแล้วบัดนี้ อ่ะมา นี่นี่นี่พี่น้อง แซ่บเลย นี่ อืม ใส่คือพี่น้อง อืม ต้องใส่พริกเผานำ มันเป็นลูกเศร้าหน้าตัวใส่เขา กินซื่อบ่ได้พี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
นั่งกินดีๆติล่ะ
กินจะได้ก็แซ่บพี่น้องเพราะว่า คนที่ฮักเมีย <coughs> เมียเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บ ก็คือแซ่บคือเก่า กินนำคนที่เฮาฮัก
มาเด้อเด้อพี่น้อง
ถ้าคนที่เฮาบ่ฮัก ถึงสิแซ่บแล้วเฮาก็ว่าบ่แซ่บ อืม จังซี่ล่ะ อืม
บ่ว่าอะไร
อืม อืม มามาพี่น้องมา แซ่บเนาะ แซ่บๆมื้อหน้าเฮ็ดให้กินอีก เดี๋ยวคนน้อยออกมานี่สิบ่ได้กินแล้วเดี๋ยวถ้าเมียกินแล้ว อืม แซ่บๆมาเด้อมาเด้อผู้ใด ผู้ใดที่ยังบ่ทันกินข้าว สามารถมากินนำเฮาได้ เพราะว่าตอนนี้มันหลาย มันหลายหลาย
ขออนุญาตใส่มือใส่บ่วงบ่ถนัด
ความแซ่บแห้งต้องใส่มือยุบ
ผู้ใดอยากแซ่บบ่
คลิป คลิปที่ผ่านมา ว่าสิแกล้งเมีย สุดท้ายแล้วคือเจ้าของเองพี่น้อง อันนี้เขาว่าคนบาปเมีย อย่าเฮ็ดเด้อ จักหน่อยเจ้าสิถือเจ้าเอง เดี๋ยวแดงพอดีฮะ ความเขา คนอยู่ต่างถิ่น บ่ได้บ่ค่อยได้กลับบ้าน ก็คือจั่งซี้แหละกินอยู่แต่ห้องไปไสบ่ได้ มีแต่กินกับนอน เมียหั้นกินกับนอนแต่ว่าผัวหั้นเฮ็ดงาน เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนพี่น้อง
พี่ขอมาแล้ว
ฮะ
ขอมาแล้ว
เอามาแล้วบ่ โอ้ นี่เขาเจ้าว่าเมียฮักผัว น้ำเมียก็มาให้ ของกินเมียก็เฮ็ดให้ เฮาหั้นบ่มีหยังเฮามีแต่นอนกินอย่างเดียวเฮา นี่คำใหญ่ๆเลยแซ่บ อืม อืมอืม
สดน้ำ จังแซ่บ
แซ่บคักแซ่บคัก มาเลยมาเลย เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิเฮ็ดคลิปหยัง <coughs> ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง เราสิหาบิ เราสิหา บ่อนที่ดีบ่อนที่ ที่ข้อยมัก ข้อยสิพาเฮ็ดบ่อนนั้นแหละ เฮ็ดจั่งใดก็ ท่าเบิ่งคลิปหน้า เพราะว่าคลิปนี้เรามากินนี่ก่อนเนาะ กำลังหิวข้าว อืม กินเพื่อลูกนะท้อง จักหน่อย ลูกออกมานี่เมียสิบ่ได้กินพี่น้อง ต้องกินไว้ก่อน ตอนให้กินหลายๆตอน ลูกออกมามันเป็นตารัก แล้วคลิปต่อไปเราอาจสิได้เฮ็ดให้เมียกินก็ได้ เพราะว่าเมียเลี้ยงลูกน้อย ยังอีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็คลอดแล้ว จากที่เขาเคยเฮ็ดให้เรากิน อันนี้คือมื้ออาจสิเป็นมื้อสุดท้ายก็ได้
ไผมักปลาแดกพี่น้องมาเด้อ ของแซ่บ
มื้อต่อไปอาจสิเป็นเราเฮ็ดให้เขากิน
สิปลาแดกโซ่
เพราะว่าเขาคาคนน้อยเนาะ
ใน
อืม
สิปลาแดกโซ่
แซ่บเนาะ อืม
ของแซ่บ
แซ่บแฮงบ่ อะ โอ้ย ใกล้สิเบิดละ แซ่บหลายแซ่บหลาย บอกสูตรก่อนเด้อ สูตรจะเฮ็ดนั่นสูตรใดก็น่ารัก
เดี๋ยวเฮ็ดกินเองบ่
เพราะว่าบ่ว่าแต่การบาดการหยังก็อืมใช้ได้ใช้ได้ เฮ็ดกินก็แซ่บ หากินก็หมาน อืม เข้าได้เข้าได้ กุ้งตัวบักใหญ่เลย
เผ็ด ชิมตอนปลาแดก
นะ จะแห้งกว่าปลาแดก อืม จะหาใช้ร้ายปลาแดก จะสิมีรสชาติ ข้าวบ่
เฮ็ดเองแซ่บเอง
ฮะ
เฮ็ดเองแซ่บเอง
จะน่าจะเบิ่ง จะมากินของข่อยแล้วบัดนี้ ข่อยตั้งให้เจ้ากิน มาของข่อยมันกับของเจ้าไผแซ่บกัน อืม ผักเนาะเฮ้ยเนาะผักเนาะ
ไม่ได้ผู้ใดมักสีปลาแดก
เบิดเลย นี่อ่ะกุ้งอ่ะ ของมากเจ้า
สีปลาแดกเขาใส่ ฮ้อน
อืม จะได้เฮาบ่ได้ตายทายตอน ตอนที่กำลังเฮ็ดว่าใส่หยังเนี่ย อาจจะบ่มีหลายอย่างหรอกพี่น้อง กลับไปเบิ่งตอนตามมา ก็จะสิก็จะกินแน่นอน เห็นแต่น้ำได้หลาย แซ่บอีหลี
ใส่มือ มันจั่งแซ่บ
อืม
พอแล้วบ่ ฮะ พอแล้วบ่
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่ม อิ่มแฮง ก็ เพราะว่า คลิปที่แล้ว กินมาม่าว่าสิแกล้งเมีย กลับมาถืกเจ้าของ อันนี้รู้สึกว่าเจ้าของบาปแฮง จะได้คลิปหน้าถ้าติดตามเด้อ เราสิเฮ็ดคลิปดีๆออกมา เพื่อเฮ็ดให้เมียเราและลูกน้อยที่เรากำลังสิคลอด ออกมาแล้วเขาอาจสิเห็นว่าพ่อกับแม่เฮ็ดคลิปหยังกัน ให้อยากให้ลูกในท้องมีความสุข เราเลยเฮ็ดไว้ตอนนี้เลย อีกบ่นานประมาณเหลืออยู่เดือนหนึ่ง อาจสิบ่ฮอดเดือนหรอก เดี๋ยวก็ออกแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่ส่ำนี้ บ๊ายบายพี่น้อง สำบายดี